เฮ้ย สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีของดีมาก็คือนั่นก็คือขนมโอเดนย่านะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับขนมโอเดนย่าที่แถมการ์ดดราก้อนบอลแซด part ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาลองแกะในหนึ่งกล่องนะครับเพื่อนๆว่าเราจะได้การ์ดสวยๆอะไรบ้างนะครับ
Okay.
คลิปที่แล้วเราแกะไปแค่สองแพ็คนะครับเพื่อนๆเปิดตัวนะแต่คลิปนี้เรามาทั้งกล่องเลยนะครับซึ่งในหนึ่งกล่องนะครับจะมีทั้งหมดแปดแพ็ครวมทั้งหมดหกสิบสี่ซองนะครับเนื้อหาของการ์ด part นี้นะครับจะเป็นเนื้อหาอันเข้มข้นของดราก้อนบอล Z นะครับภาคเซลตอนปลายไล่ไปจนจบภาคจอมมารบูนะครับซึ่งจะ run หมายเลขตั้งแต่ หนึ่งสามศูนย์ ไปจนถึง สองสองเก้า นะครับและจะมีให้สะสมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า แบบบวกแบบลับซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามีทั้งหมดกี่แบบนะครับที่เขาซ่อนไว้ให้เราค้นหานะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับพิเศษสุดๆเพิ่มโอกาสในการลุ้นการ์ด super rare ระดับตำนานให้มากยิ่งขึ้นทุกซองกับการ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สอง และ เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สาม ที่ผลิตจำกัดเพียงแบบละ หนึ่งร้อย ใบในโลกเท่านั้น รวมทั้งสิ้น สองร้อย ใบเท่านั้นนะครับ การ์ด เอส เอส อาร์ รุ่นใหม่นี้นะครับทุกใบจะ run number ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปจนถึง หนึ่งร้อย นะครับแต่ละใบจะมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองซึ่งไม่ซ้ำกับใครแน่นอนนะครับ
Okay.
และพิเศษสุดๆนะครับทุกๆซองนะครับมีโอกาสลุ้นการ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่มีลายเซ็นน้าต่อยเซมเบ้นะครับเพื่อนๆใน part ยี่สิบแปดจุดห้า นี้นะเพื่อนๆเขาก็จะแจกเพียงแค่ห้าใบเท่านั้นนะครับ ขนมโอเดนย่านี้นะครับก็ราคาซองละ ยี่สิบ บาทนะครับซึ่งจะวางจำหน่ายปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับซึ่ง part ที่แล้วนะครับเขาก็มีให้เราสะสมแปดซองและเป็นซองสีทองนะเพื่อนๆส่วน
Okay.
part ยี่สิบแปดจุดห้า นี้ครับก็จะเป็นซองสีเงินมีแปดแบบให้เราสะสมนะครับ เริ่มต้นจากซองแรกนะครับก็จะเป็นเซลล์นะครับเพื่อนๆซองนี้ก็จะเป็นจอมันบูนะครับ ซองนี้ก็จะเป็นโกเทนคุสนะครับซึ่งเป็นร่างของทรังค์กับโกเทนรวมร่างกันนะครับเพื่อนๆร่างนี้คือซูเปอร์ไซย่าสามนะครับ ซองนี้ก็จะเป็นโกฮังนะครับและซองนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับเพื่อนๆซองนี้นะครับก็จะเป็นเบจิต้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโกคูนะเพื่อนๆ
แล้วซองกลางล่ะ
ซองกลางนะครับก็คือเบจิต้ารวมกับโกคูนะครับกลายเป็นเบจิโต้นะครับ
อ๋อ
คือการรวมร่างกันนะเพื่อนๆ แกะไปก็ลุ้นไปนะครับว่าเราจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ที่มีลายเซ็นน้าต่อยเซมเบ้กันหรือเปล่านะครับหรือการ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สาม หรือเปล่านะครับเพื่อนๆโอ้ โหสีทองอลามเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมขนมกันนะครับ อือหือกลิ่นหอมซีฟู้ดเลยเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยครับ อือหือกลิ่นขนมโอเดนย่านะครับขนมข้าวโพดอบกรอบรสซีฟู้ดนะเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยครับอือหือ อือหือ รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะเพื่อนๆ ขนมอร่อยแล้วยังมีของแถมด้วยนะครับ มีให้เราได้ลุ้นการ์ดดราก้อนบอลด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะการ์ดออกจากซองขนมก่อนนะครับ ระดับของการ์ดนะครับเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า แบบ จะมีการ์ดธรรมดานะครับมีทั้งหมด ห้าสิบแปด แบบนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีการ์ด วี ไอ พี หรือการ์ด ยู สิบสอง แบบนะครับแล้วก็มีการ์ดแบบพิเศษ อาร์ โฮโลแกรมลายไข่ปลา ยี่สิบสอง แบบนะครับแล้วก็จะมีการ์ด อาร์ อาร์ โฮโลแกรมลายปริซึมจะมี ยี่สิบสอง แบบซึ่ง อาร์ อาร์ และการ์ด อาร์ เนี่ยจะเป็นภาพเดียวกันนะครับมันจะต่างกันตรงแค่ลายโฮโลแกรมนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีการ์ด
Okay.
ที อาร์ การ์ดโฮโลแกรมลายไข่ปลานะครับจะเป็นการ์ดปั๊มทองนะจะมี สิบห้า แบบแล้วก็จะมีการ์ด เอส อาร์ นะครับเพื่อนๆเป็นการ์ดปั๊มทองโฮโลแกรมลายปริซึมนะครับซึ่งจะมี สิบห้า แบบการ์ด ที อาร์ กับ เอส อาร์ เนี่ยจะเป็นภาพเดียวกันนะครับจะต่างกันตรงแค่ลายฮาโลแกรมนะครับเพื่อนๆและสุดท้ายนะครับการ์ดหายากระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สอง กับ เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับเพื่อนๆซึ่งจะมีแค่แบบละ หนึ่งร้อย ใบในโลกเท่านั้นนะครับมาครับและถึงเวลาที่ผมรอคอยนะครับเรามาแกะลุ้นการ์ดกันเลยนะเพื่อนๆเราจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่มีลายเซ็นน้าต่อยเซมเบ้กันหรือเปล่าหรือเราจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สอง กับ ศูนย์ศูนย์สาม หรือเปล่านะครับเพื่อนๆมาลุ้นเลยนะครับซองแรกเราจะได้การ์ดอะไรเอ่ยนะครับ และซองแรกนะเพื่อนๆเราก็ได้การ์ดอันนี้นะครับโอ้เราก็ได้การ์ดธรรมดานะเพื่อนๆได้การ์ดโกฮังกับโกคูนะครับ และการ์ดที่เราได้ เฮ้ย มีวิบวับด้วยครับและการ์ดที่เราได้ก็คือการ์ดแบบนี้นะครับโอ้ เราได้การ์ด อาร์ อาร์ นะครับเพื่อนๆเป็นการ์ดโฮโลแกรมพิเศษนะครับลายปีซึมนะครับเพื่อนๆจะมีให้เราสะสม ยี่สิบสอง แบบนะครับอุ้ยสวยเลยดูดิวิบวับวิบวับเลยการ์ด อาร์ อาร์ นี้นะครับจะหายากกว่าการ์ด อาร์ ถึง สาม เท่าเลยนะครับเพื่อนๆเราได้หมายเลข หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ สวยเลย เปิดมาซองที่สองแล้วก็โชคดีได้การ์ดวิบวับวิบวับเลยนะครับเพื่อนๆแล้วมาลุ้นซองที่สามกันเลยนะครับซองที่สามนะครับเพื่อนๆเราก็ได้การ์ด
Okay.
ใบนี้นะครับโอ้ได้การ์ดเวจิโต้กับการ์ดโกเทนนะครับเพื่อนๆโอ้สวยเลยและการ์ดที่เราได้นะครับก็คือการ์ดใบนี้นะครับ เฮ้ยเราได้การ์ดอะไรอ่ะการ์ดนี้ยังไม่เคยเห็นเลยครับ และได้การ์ดลำดับที่แปดสิบสามนะครับเพื่อนๆ กับการ์ดโกฮังนะ และการ์ดที่เราได้นะครับก็คือการ์ดใบนี้นะครับ ก็เป็นการ์ดโกคูกับโกฮังนะครับ เอ๊ะทำไมทุกซองมีโกฮังออกมาเต็มเลยนะซ้ำทุกอันเลยนะครับ ซองนี้ครับเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลย เราได้การ์ดโกเทนกับฮังนะเพื่อนๆลำดับที่หนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งแปดแปดนะครับ เฮ้ยสวยๆการ์ดก็สวยอยู่นะ ใบนี้นะครับ โอ้ยซ้ำอีกครับเพื่อนๆ ใบนี้นะครับ ซ้ำอีกแล้วครับเพื่อนๆ โกฮังกับโกคูนะ วันนี้เราแกะทั้งหมดหกสิบสี่ซองนะเพื่อนๆเราได้การ์ดสวยๆลายไหนบ้างนะครับ และการ์ดต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ ซ้ำอีกแล้วนะครับ โกฮังนี้จะมาทุกซองเลยนะเนี่ย ใบนี้นะครับ เราได้การ์ดโกคูนะครับเพื่อนๆแล้วก็การ์ดอันนี้ซ้ำนะครับซองต่อไปนะครับเพื่อนๆเราจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะซองต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ เฮ้ยเราได้การ์ดอะไรอ่ะเวจิต้ากับบูนะครับกำลังสู้กันเลยนะกับโกคูนะครับเพื่อนๆและการ์ดที่เราได้ก็คือการ์ดใบนี้นะครับซ้ำอีกแล้วนะครับ
Okay.
แล้วก็แกะมาหลายซองนะเราได้วิวัฒน์มาใบหนึ่งแล้วนะซองต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับเราได้การ์ดเซลกับโกเทนนะครับซองต่อไปนะครับเราได้การ์ดอะไรเอ่ยและการ์ดที่เราได้ก็คือการ์ดใบนี้นะครับ เราได้การ์ดเวจิโต้นะครับกับโกคูนะครับเพื่อนๆซองต่อไปนะครับเพื่อนๆเราจะได้การ์ดอะไรเอ่ยแกะไปก็ลุ้นไปนะครับขนมก็อร่อยการ์ดก็ให้เราลุ้นสนุกนะการ์ดต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ โอ้เราได้การ์ดโกคูมาทั้งคู่เลยนะครับเพื่อนๆและการ์ดที่เราได้ก็คือการ์ดใบนี้นะครับ โกฮังมาอีกแล้วครับเพื่อนๆกับโกคูนะ และการ์ดที่เราได้คือการ์ดใบนี้นะครับ ซ้ำอีกแล้วครับเพื่อนๆคู่นี้มารู้สึกจะซ้ำมาสามคู่แล้วนะครับเพื่อนๆเราจะเก็บการ์ดครบทุกลายหรือเปล่านะกองต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ ซ้ำอีกแล้วนะครับ ใบนี้นะครับ ได้การ์ดมาจินเวจิต้านะครับเพื่อนๆกับการ์ดหมายเลขหนึ่งแปดสี่นะครับซองต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับซ้ำอีกแล้วนะครับต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ แล้วก็ได้ซ้ำอีกแล้วนะเพื่อนๆมาลุ้นใบต่อไปเลยนะครับ ใบต่อไปเราได้การ์ดเฮ้ยมีวิบวับวิบวับด้วยเพื่อนๆแล้วเราก็ได้การ์ดใบนี้ด้วยครับ แล้วได้การ์ด เวจิต้ากับเซลนะครับเพื่อนๆการ์ดหมายเลขหนึ่งห้าหกนะครับเพื่อนๆการ์ดใบนี้นะครับเราก็ได้การ์ดวิบวับมานะเพื่อนๆเป็นการ์ด อาร์ ลายไข่ปลานะครับซึ่งมีให้เราสะสมยี่สิบสองแบบนะครับ
Okay.
วิบวับวิบวับสวยเลยนะครับซึ่งถ้าเราเทียบกันนะเพื่อนๆเป็นการ์ด อาร์ อาร์ นะครับจะเป็นลายปีซึมนะส่วนนี้จะเป็นการ์ด อาร์ นะครับเป็นการ์ด อาร์ ลายไข่ปลานะครับเพื่อนๆนี่สวยคนละแบบเลยนะครับแกะมาได้วิบวับมาสองใบแล้วนะครับ ซองต่อไปเราก็ได้การ์ด ใบนี้นะครับ ได้ซ้ำอีกแล้วครับเพื่อนๆซองต่อไปนะครับเราได้การ์ด เฮ้ย วิบวับอีกแล้ว ซองต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับเฮ้ยสวยเลยเราได้การ์ด อาร์ โฮโลแกรมลายไข่ปลานะครับเพื่อนๆสวยเลยนะครับจุดเด่นของการ์ดโอเดนย่าพาร์ท ยี่สิบแปดจุดห้า นี้นะครับก็คือความหลากหลายของเฉดสีฮาโลแกรมนะครับในหนึ่งใบจะมีสีสันแตกต่างกันตามมุมตกกระทบของแสงเปรียบเสมือนอารมณ์ความรู้สึกของคนและเรื่องราวบนโลกนะครับเป็นผลงานการออกแบบที่เป็นศิลปะไร้ที่สิ้นสุดนะครับดังนั้นการ์ด limited ของโอเดนย่ารุ่นนี้จะมีความสวยงามและควรค่าแก่การสะสมอย่างยิ่งนะครับลุ้นการ์ดซองต่อไปเลยนะครับเราเปิดมาแล้วก็ได้การ์ดวิบวับมาสามใบเลยนะเพื่อนๆแกะไปลุ้นไปนะใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ นี่เลยได้โกคูกับ
โกเทนคุสนะครับ
เอเราได้การ์ดใบนี้นะครับซ้ำอีกแล้วนะครับ การ์ดต่อไปนะครับเราจะได้การ์ดอะไรเอ่ยเพื่อนๆมาลุ้นด้วยกันนะการ์ดต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับเราได้การ์ดเวจิโต้กับคิบิโตชินนะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นการ์ดซองต่อไปเลยนะครับซองต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับโกคูกับเซลนะครับเพื่อนๆซองต่อไปเลยนะครับเราได้การ์ดอะไรเอ่ยและการ์ดที่เราได้คือการ์ดใบนี้นะครับเราได้การ์ดเวจิต้ากับบูนะครับแล้วก็ โกฮังนะครับเพื่อนๆซองต่อไปเลยนะครับ เราจะได้การ์ดอะไรเอ่ยเราจะได้การ์ดซ้ำอีกหรือเปล่านะครับลองไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ คิบิโตชินกับโกคูนะครับ ซ้ำอีกแล้วนะครับดูซองหมายเลขสิบเจ็ดกับสิบแปดนะเพื่อนๆซองต่อไปเราก็ได้การ์ดอะไรเอ่ยเราได้การ์ด ใบนี้นะครับ เราได้การ์ดเวจิต้ากับบูนะครับ การ์ดซองต่อไปนะเพื่อนๆเราได้การ์ด ใบนี้นะครับ เราได้การ์ดเซลมาสองใบเลยนะเพื่อนๆเป็นการ์ดแนวนอนกับการ์ดแนวตั้งนะครับ
Okay.
เรามาลุ้นซองต่อไปเลยนะครับ ซองต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ เวจิต้ากับบูแล้วก็โกคูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูซองบูกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะจะได้การ์ดวิบวับการ์ดที่หายากหรือเปล่านะ และการ์ดที่เราได้คือการ์ดใบนี้นะครับซ้ำอีกแล้วนะครับโกฮังกับโกคูนะครับเราได้การ์ดพ่อลูกนะครับ การ์ดต่อไปนะเพื่อนๆเราได้การ์ด ใบนี้นะครับพ่อลูกอีกเหมือนเดิมครับโกคูกับโกฮังนะครับ มาดูซองต่อไปนะเพื่อนๆซองต่อไปเราได้เราได้การ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ดเวจิต้าสู้กับบูนะครับแล้วก็คิบิโต้นะครับซองต่อไปนะครับ เฮ้ยเราจะได้การ์ดพิเศษไหมเนี่ยใบนี้ครับเฮ้ยเราได้การ์ด ยู วี ไอ พี มานะครับเพื่อนๆเฮ้ยสวยเลยเราก็ได้การ์ด ยู วี ไอ พี มาแล้วนะครับในการ์ดนะครับก็จะเป็นภาพการ์ด N นะครับที่เราสะสมกันนะครับเพื่อนๆการ์ด ยู วี ไอ พี นี้นะครับจะมีทั้งหมดสิบสองแบบให้เราสะสมนะครับซึ่งเราก็ได้ใบแรกมาแล้วนะครับเพื่อนๆการ์ด วี ไอ พี หมายเลขสิบสองนะครับ
Okay.
เฮ้ยสวยสวยอยู่ซองต่อไปเราก็ได้การ์ด ใบนี้เลยครับเป็นการ์ดโกคูกับคิบิโตชินนะครับการ์ดต่อไปนะเพื่อนๆแล้วเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับโกเทนกับทังนะครับเพื่อนๆซองต่อไปเราก็ได้การ์ด ใบนี้นะครับซ้ำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆการ์ดต่อไปนะครับ เราได้การ์ดเลยเอ่ยแล้วเราก็ได้การ์ดใบนี้เลยครับเฮ้ยเราได้การ์ดวิบวับมาอีกแล้วครับเราได้การ์ด อาร์ โฮโลแกรมพิเศษลายไข่ปลานะครับเพื่อนๆได้เวจิต้ากับเซลนะครับเราได้ซ้ำมาสองใบแล้วนะครับนี่เรียกพวกมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซองต่อไปนะครับเราก็ได้นี่เลยครับซ้ำอีกแล้วนะครับและซองต่อไปเราก็ได้การ์ดนี่เลยครับ ได้โกฮังนะครับมาสองใบเลยนะเราจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะ ใบต่อไปเราได้การ์ดนี่เลยครับเราได้ซ้ำมานะครับเพื่อนๆซองต่อไปเราได้การ์ดนี่เลยครับ เราได้การ์ดโกเทนกับเซลนะครับเพื่อนๆมาดูจอมมารบูกันบ้างนะครับว่าจะให้การ์ดพิเศษเราหรือเปล่านะ และการ์ดต่อไปเราได้การ์ดนี่เลยครับโกเทนกับโกคูนะครับและการ์ดที่เราได้คือการ์ดนี่เลยครับ ได้โกคูมาทั้งสองใบเลยนะครับเพื่อนๆแล้วมาดูซองโกฮังกันนะครับว่าจะให้โชคเราหรือเปล่านะจะให้การ์ดพิเศษเราหรือเปล่านะครับ และการ์ดที่เราได้นะครับก็คือการ์ดนี่เลยครับ เซลกับโกฮังนะครับเพื่อนๆซ้ำอีกนะครับ ซองต่อไปนะครับเราก็ได้นี่เลยครับ เราได้การ์ด อาร์ วิบวับใหม่นะครับเพื่อนๆเราได้การ์ด อาร์ โฮโลแกรมพิเศษลายไข่ปลานะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับเราได้ซ้ำมานะครับนี่เรียกพวกมากันหรือเปล่าเนี่ยมาเป็นคู่เลยนะครับ โอ้โห มาลุ้นซองต่อไปนะเพื่อนๆขอเป็นการ์ดลายอื่นที่ไม่ซ้ำได้ไหมครับอย่าซ้ำกันเลยนะการ์ดต่อไปเราได้การ์ดนี่เลยครับ ซ้ำอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูการ์ดซองต่อไปนะครับสาธุขอให้ผมได้การ์ดพิเศษบ้างเถอะและการ์ดที่เราได้นะครับก็คือการ์ด ใบนี้เลยครับเฮ้ยเราได้การ์ด อาร์ โฮโลแกรมพิเศษลายไข่ปลามานะเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับเราได้ซ้ำมาใบที่สามนะครับ โอ้นี่เรียกพวกมากันหรือเปล่าเนี่ย เรียกพวกกันมาหรือเปล่า เอาลายอื่นมาบ้างก็ได้และซองต่อไปนะครับเราก็ได้การ์ด ใบนี้นะครับ บูกับโกเทนนะครับเพื่อนๆและซองต่อไปได้การ์ดนี่นะครับเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็น เราได้การ์ดโกคูกับไคนะครับ
แล้วใครอ่ะ
ก็ใครอะครับ
ก็แล้วใครเอ้า
ก็เนี่ยครับใคร
ก็ใครอ่ะ
ก็เขาชื่อใครครับ
อ๋อเขาชื่อใคร
เออชื่อใคร
นึกว่าถามว่าใคร
<laughs> การ์ดนี้ยังไม่มีนะ ซองต่อไปนะครับเราก็ได้การ์ดนี่เลยครับ เราได้การ์ดโกคูกับโกเทนนะครับ ซองต่อไปนะครับเราจะได้การ์ด นี่เลยครับเฮ้ย เราได้การ์ดขอบทองครับเพื่อนๆแล้วได้การ์ด ที อาร์ ครับเพื่อนๆเป็นการ์ดโฮโลแกรมพิเศษปั๊มทองลายไข่ปลานะครับเฮ้ยสวยเลย ดูดิเขาออกแบบมันสวยมากเลยเพื่อนๆน่าสะสมมากๆเลยครับภาพในการ์ดนะครับก็จะเป็นเซลโกคูแล้วก็
แล้วก็โกฮังนะคะ
ครับเพื่อนๆเฮ้ยสวยมากเลยเพื่อนๆดูดิหูยเงาสวยเลยอะในหนึ่งกล่องนะครับเราแกะได้การ์ดนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยครับเพื่อนๆน่าสะสมมากๆเลยครับแล้วเราก็ได้การ์ดเซลนะครับอันนี้เรายังไม่ได้นะเฮ้ยแกะมาก็ลุ้นไปอ่ะได้การ์ดวิบวับมาหลายใบแล้วอ่ะ
Okay.
ใบต่อไปเราได้การ์ดนี่เลยครับ การ์ดโกฮังกับเซลนะครับเพื่อนๆแล้วมาดูแปดซองสุดท้ายนะครับเราจะได้การ์ดพิเศษการ์ดวิบวับหรือการ์ด เอส เอส อาร์ กันหรือเปล่านะครับเริ่มจากซองนี้เลยนะ อันนี้นะครับเราก็ได้การ์ดนี่เลยครับซ้ำอีกแล้วนะครับ ใบนี้นะครับ ซ้ำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆใบนี้นะครับ ซ้ำอีกแล้วนะครับ ใบต่อไปเราได้การ์ดนี่เลยครับ เราได้การ์ดเวจิต้ากับบูนะครับ การ์ดแต่ละใบถึงจะเป็น N แต่ก็สวยทุกใบเลยนะครับเพื่อนๆน่าสะสมมากๆเลยนะครับ แกะไปแป๊บเดียวหกสิบสี่ซองเหลือสี่ซองสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเราจะได้การ์ดอะไรอีกหรือเปล่านะการ์ดต่อไปเราก็ได้ใบนี้นะครับโกคูกับคิมิโตชินนะครับซ้ำอีกแล้วนะสามซองสุดท้ายเราจะได้การ์ดอะไรเอ่ยแล้วเราก็ได้การ์ดนี่เลยครับ โกเทนกับเวจิต้านะครับสองซองสุดท้ายเพื่อนๆโอ้ยใจเต้นแรงเราจะได้การ์ดอะไรสองซองสุดท้ายนะ ซอง ซองรองสุดท้ายนะครับเราได้การ์ดนี่เลยครับเฮ้ยเราได้การ์ดพิบัฟมาอีกแล้ว เราได้การ์ด R โฮโลแกรมพิเศษลายไข่ปลามานะครับและที่สำคัญของสำคัญนะเพื่อนๆเราได้ซ้ำมาสี่ใบแล้วนะครับ โอ้นี่มาเป็นกองทัพเลยเปล่าเนี่ยโอ้โห มาดูซองสุดท้ายครับเพื่อนๆซองสุดท้ายเราได้การ์ด นี่นะครับโกเทนกับทังนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการ์ดที่เราแกะยกกล่องนะครับเพื่อนๆก็จะมีการ์ดธรรมดาก็จะมีการ์ด U การ์ด วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆเราได้มาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด R การ์ดโฮโลแกรมพิเศษลายไข่ปลานะครับ แล้วเราก็ได้การ์ด อาร์ อาร์ มานะครับ การ์ดโฮโลแกรมพิเศษลายปริซึมนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ
Okay.
เราได้การ์ด ที อาร์ มานะครับเพื่อนๆ เป็นการ์ดโฮโลแกรมพิเศษปั๊มทองลายไข่ปลานะครับเพื่อนๆ โอ้ยสวยๆนั่นเลยนะครับ สรุปนะครับเราเปิดมาเนี่ยเราก็ได้ทั้งลุ้นได้สนุกนะครับเพื่อนๆเราก็ได้การ์ดสวยๆมาไว้สะสมนะครับและที่สำคัญเราได้ขนมอร่อยๆไว้กินด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย